สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เสนอคอมเมนต์ของคนต่างชาติ ในประเด็นวงการบันเทิงในอาเซียนกันบ้างค่ะ โดยมีคนตั้งประเด็นว่าประเทศใดมีอุตสาหกรรมบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีการเปรียบเทียบวงการบันเทิงในไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย เรามาลองฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าแต่ละคนเขาจะคิดอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ โดยคนที่เข้ามาตอบส่วนใหญ่เป็นคนในชาติอาเซียนค่ะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดจะมีตลาดที่ใหญ่กว่า ดังนั้นอินโดนีเซีย 264 ล้านคน จะมีตลาดที่ใหญ่ที่สุด รองลงมาก็คือฟิลิปปินส์ 104 ล้านคน เวียดนาม 95 ล้านคน และไทย 69 ล้านคน อย่างไรก็ตาม หากคุณกำลังพูดถึงอิทธิพลในระดับโลกในต่างประเทศ ฉันว่าประเทศไทยมีความโดดเด่น เพราะพวกเขาสามารถส่งออกเนื้อหาความบันเทิงไปยังต่างประเทศได้ ในระดับที่ประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังทำไม่ได้ ปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดคือความสำเร็จในการส่งออกเนื้อหาภาษาไทยไปยังตลาดที่มีประชากรจำนวนมาก เช่นจีนและอินโดนีเซีย ภาพยนตร์ไทยโดยเฉพาะหนังโรแมนติก คอมเมดี้ และหนังสยองขวัญ มักฉายในอินโดนีเซีย และละครของพวกเขาได้รับความนิยมจากเยาวชนอินโดนีเซีย มากกว่าละครเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรื่องอื่นๆ อย่างไรก็ตาม ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือความสำเร็จในการส่งออกไปยังตลาดจีน 1,300 ล้านคน ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่กว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมกัน นักแสดงและไอดอลชาวไทยหลายคนได้แสดงบทบาทนำในละครจีนยอดนิยม อย่างเช่น ป้องณวัฒน์ และไมค์พิรัชต์ ดาราไอดอลชาวไทยจำนวนมากยังคงมีความเคลื่อนไหวในประเทศจีน นอกจากนั้นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยยังค่อนข้างคึกคัก และภาพยนตร์ไทยโดยเฉพาะค่าย GDH ก็มีการฉายในต่างประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นประจำ เช่นเดียวกับตลาดเอเชีย เช่น ฮ่องกง ไต้หวัน จีน และบางครั้งในญี่ปุ่น เกาหลี แม้ว่าจะอยู่ในระดับที่น้อย นอกเอเชีย ภาพยนตร์ไทยก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน เช่น องค์บาก ชัตเตอร์ ซึ่งเรื่องชัตเตอร์ ทางฮอลลีวูดก็ได้นำไปรีเมคเป็นต้น ในงานเทศกาลผู้กำกับชาวไทย อภิชาติพงศ์ วีระเศรษฐกุล เป็นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนแรกที่ชนะรางวัลปาล์มทองคำ ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดในเมืองคานส์ นอกจากประเทศไทยแล้ว ฟิลิปปินส์ยังส่งออกละครโทรทัศน์ไปยังต่างประเทศด้วย แต่ประสบความสำเร็จน้อยกว่า ถึงแม้ว่าละครโทรทัศน์ของฟิลิปปินส์จะถูกส่งออกไปยังประเทศต่างๆเป็นจำนวนมากกว่าละครไทย แต่ประสบความสำเร็จน้อยและยังคงเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม พูดง่ายๆก็คือ ซีรีส์ฟิลิปปินส์ส่งออกไปยังประเทศต่างๆมากกว่าซีรีส์ไทย แต่ซีรีส์ไทยกลับประสบความสำเร็จและมีผู้ชมมากกว่าในประเทศที่ส่งออกไป ความรู้สึกนี้ดูเหมือนจะสะท้อนให้เห็นจากคนในฟิลิปปินส์ อย่างไรก็ตาม ด้วยประชากรจำนวนมากที่พูดภาษาอังกฤษได้ และมีคนฟิลิปปินส์ไปทำงานในต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ฟิลิปปินส์ควรปรับปรุงต่อไป ในทางกลับกัน อินโดนีเซียมีตลาดภายในประเทศที่ใหญ่และอาจรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องส่งออกเนื้อหาไปยังต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม มาเลเซียเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ก็บริโภคความบันเทิงจำนวนมากจากอินโดนีเซีย เพราะมีวัฒนธรรมและภาษาที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันสังเกตเห็นว่า แม้แต่คนญี่ปุ่นก็เริ่มสังเกตเห็นวัฒนธรรมป๊อปของไทยกับอาซาฮีทีวีที่ประกาศความร่วมมือกับ GMM TV ของประเทศไทย ในการนำเข้าเนื้อหาภาษาไทยเพื่อออกอากาศทั่วญี่ปุ่น พวกเขาพูดถึงการโตของกระแสไทยในญี่ปุ่นว่า แม้ว่าเนื้อหาสื่อของไทยจะได้รับความนิยมในจีนมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในญี่ปุ่น ตลาดญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดที่เจาะได้ยาก โดยเฉพาะประเทศอื่นๆในเอเชีย นับประสาอะไรกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมา ฉันจะบอกว่าประเทศไทยมีอุตสาหกรรมบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากละครของพวกเขามีกระแสค่อนข้างดีที่คล้ายกับของเกาหลี แม้ว่าประชากรของไทยจะมีน้อยกว่าอินโดนีเซียและเวียดนามก็ตาม สิ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมมีขนาดใหญ่คือจำนวนผู้ชมจากภายในประเทศและต่างประเทศ ตัวอย่างเช่น ละครไทยมักถูกรับชมในประเทศลาว ด้วยความคล้ายคลึงกันของภาษา รองลงมาก็คือกัมพูชา เนื่องจากความนิยมของวงการบันเทิงไทยที่มีต่อชาวกัมพูชา จึงมีเสียงโวยวายจากนักแสดงชาวกัมพูชาว่า ละครของไทยใช้เวลาในการออกอากาศในช่วงเวลาไพรม์ไทม์ทำให้กัมพูชาต้องเปลี่ยนตารางออกอากาศทางทีวีของตนเอง ประเทศจีนกลายเป็นผู้รับชมรายใหญ่อีกรายหนึ่งที่ดูละครไทยหลายเรื่อง ซึ่งทำให้ดาราทีวีไทยไปพบปะกับแฟนชาวจีน และบางครั้งก็เล่นละครจีน แม้จะมีโซเชียลมีเดีย แต่ก็ผลักดันให้ทีวีไทยสามารถรับชมได้ในเวียดนาม เมียนมา เกาหลี ญี่ปุ่น และแม้แต่ในสหรัฐ ไม่มีร้านเอเชียไหนสักแห่งในสหรัฐที่ฉันเดินเข้าไปแล้วไม่มีโปสเตอร์ของไทยติดอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นที่นิยมมากแค่ไหน อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงเป็นต้น คอมเมนต์ต่อมา แน่นอนว่าประเทศที่ใหญ่กว่าก็มีผู้ชมภายในประเทศที่มากขึ้น ดังนั้นประเทศอย่างอินโดนีเซียจะชนะด้วยจำนวนผู้ชมในประเทศเพียงอย่างเดียว คำถามอยู่ที่ความนิยมที่อยู่นอกประเทศของตน ถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ฉันว่าประเทศไทย พวกเขามีภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมในระดับสากลมากกว่าประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนังอย่างองค์บากหรือพี่มากเป็นที่รู้จักแม้กระทั่งผู้ชมชาวตะวันตก ส่วนละครที่มีเสียงพากย์หรือซับไตเติล ฉันคิดว่าละครไทยเป็นที่นิยมในประเทศอาเซียนอื่นๆ เนื่องจากละครของพวกเขามีความคล้ายคลึงกับละครเกาหลีมากที่สุดในแง่ของพล็อตเรื่อง ความน่ารักและรูปลักษณ์ภายนอก ในแง่ของวงการเพลงฉันคิดว่าฟิลิปปินส์ เพลงของพวกเขามีเพลงภาษาอังกฤษมากขึ้น และนักร้องที่สามารถร้องเพลงภาษาอังกฤษได้ โดยรวมแล้วในแง่ของการนำเข้าวัฒนธรรมป๊อปมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่ ยังคงมาจากภายนอกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วัฒนธรรมป๊อปตะวันตกและเกาหลีใต้ยังครองตลาดในอาเซียน หนังบอลิวูดของอินเดียนั้น อินโดนีเซียยังคงเป็นตลาดใหญ่ และสุดท้ายอนิเมะจากประเทศญี่ปุ่นยังเป็นที่ชื่นชอบของคนรุ่นใหม่ คอมเมนต์ต่อมา ในเวียดนาม อุตสาหกรรมบันเทิงของไทยเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมมากที่สุดในบรรดาอุตสาหกรรมบันเทิงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่ปีมานี้ อุตสาหกรรมบันเทิงของเวียดนามก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ด้วยคุณภาพและความหลากหลายที่ดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าประเทศไทยทำได้ดีมากในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ทำให้วงการบันเทิงของประเทศนี้เป็นที่รู้จักทั่วทั้งอาเซียน และบางประเทศในเอเชีย เช่นจีน โดยเฉพาะภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ เรื่องที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับความรักในวัยรุ่น ความรักของเด็กผู้ชาย หรือ LGBT หรือเรื่องผี การผลิตที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ดำเนินการโดย GDH เดิมเรียกว่า GTH อุตสาหกรรมบันเทิงของไทยยังมีชื่อเสียงในด้านโฆษณาทางทีวี ซึ่งหลายๆคนคงเคยเห็นผ่านโซเชียลมาบ้างแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่รู้ว่าวงการบันเทิงไทยเป็นที่นิยมในอินโดนีเซียหรือเปล่า เพราะอุตสาหกรรมบันเทิงของชาวอินโดนีเซียนั้นกว้างใหญ่ในทุกระดับ แต่ชาวอินโดนีเซียบางคนก็ชอบซีรีส์ไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันมาจากเวียดนาม และหนังไทยที่ชอบมากที่สุดคือองค์บาก ซึ่งไม่ใช่หนังวัยรุ่นหรือความรัก คอมเมนต์นี้มีคนไทยมาตอบกลับว่า ฉันไม่ชอบหนังเรื่องนี้ พล็อตเรื่องมันง่ายเกินไป คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบหนังไทย คนหนุ่มสาวจำนวนมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียเคยดูหนังหรือละครไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบภาพยนตร์จาก GTH มากที่สุด แต่ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ฉันก็ได้ลืมมันไป ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาผลิตอะไร หรือฉันแค่ขาดข้อมูลเกี่ยวกับมัน คอมเมนต์ต่อมา ในฟิลิปปินส์ วงการบันเทิงไทยมีอิทธิพลมาก โดยเฉพาะหนังสยองขวัญทำได้น่ากลัวมาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันพูดตามตรง ฉันคิดว่าประเทศไทยมีอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในบรรดาประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากภาพยนตร์ของพวกเขาเป็นที่รู้จักมากที่สุดในภูมิภาคนี้มาระยะหนึ่งแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ฉันให้อินโดนีเซียเป็นอันดับ2รองจากไทย อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของอินโดนีเซียในอดีต จะมีอิทธิพลมากพอที่จะดึงดูดผู้ชมจำนวนมากในประเทศที่พูดภาษาบาฮาซา เช่น มาเลเซีย บรูไน และสิงคโปร์ เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ภาพยนตร์และละครของชาวอินโดนีเซียได้ฉายในประเทศเหล่านั้น เนื่องจากพวกเขามีวัฒนธรรมและภาษาที่คล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตาม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของชาวอินโดนีเซียเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และมีคุณภาพและความหลากหลายที่ดีขึ้น ฉันคิดว่าอินโดนีเซียทำได้ดีมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของพวกเขาก้าวไปอีกระดับ คอมเมนต์ต่อมา อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเชี่ยวชาญด้านการสร้างภาพยนตร์มาก แม้ว่าจะมีขอบเขต จำกัดด้วยเหตุผลทางการเงินเป็นหลัก เน้นไปที่แนวศิลปะการต่อสู้ แฟนตาซี ละครดราม่า หนังสยองขวัญ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ สำหรับอินโดนีเซีย ฉันคิดว่าการเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดตามจำนวนประชากรในภูมิภาคอาเซียน และเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ของโลก หมายความว่าอินโดนีเซียมีแหล่งรวมความสามารถที่ใหญ่ที่สุด และประชากรจำนวนมากนั้น ไม่เพียงแต่หมายถึงกลุ่มที่มีความสามารถเป็นจำนวนมากเท่านั้น ยังรวมถึงการเป็นตลาดขนาดใหญ่ด้วย และการเชื่อมโยงทางสังคม วัฒนธรรมที่อินโดนีเซียกับมาเลเซีย สิงคโปร์ และบรูไน หมายความว่าประเทศเหล่านั้นเป็นตลาดที่จับได้ง่าย สำหรับประเทศไทยนั้นขึ้นชื่อว่ามีอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ดีที่สุดอยู่แล้วในภูมิภาคนี้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ